เมื่อวันที่ ห้า สิงหาคมที่ผ่านมาที่สมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย บิ๊กอ๊อด พลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วง นายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย เป็นประธานการประชุมสภากรรมการประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ สำหรับประเด็นสำคัญนะคะ อันเนื่องจากวิกฤตโควิด สิบเก้า ก็ได้ส่งผลกระทบต่อวงการฟุตบอลไทยเป็นอย่างมากค่ะ ทำให้ทั้งสปอนเซอร์ ผู้สนับสนุนหายไปกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ รวมถึงบริษัท True Vision เองนะคะ ก็ยืนยันจะถ่ายทอดสดฟุตบอลโตโยต้าไทยลีก ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมนี้เท่านั้น ขณะเดียวกันค่ะ ทางธนาคารออมสินก็ได้ปรับลดการสนับสนุนการแข่งขันไทยลีก สาม ส่วนบริษัทโตโยต้าค่ะ ได้ยกเลิกการสนับสนุนโตโยต้าลีกคัพ แม้ว่าทางการกีฬาแห่งประเทศไทยเองนะคะ จะสนับสนุนเงินจัดการแข่งขัน แต่ก็มีหลายขั้นตอนพอสมควรค่ะ ทางสมาคมเลยเกรงว่าจะไม่ทันเปิดลีก ซึ่งจะเปิดในวันที่ สิบสอง กันยายนนี้ โดยบิ๊กอ๊อดนะคะ ได้กล่าวต่อว่าเพื่อให้วงการฟุตบอลไทยเดินหน้าต่อไปได้ค่ะ สภากรรมการจึงได้อนุมัติให้สมาคม กู้เงินจากแหล่งต่างๆนะคะ อาทิสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติหรือฟีฟ่า สมาพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชียหรือ เอ เอฟ ซี สหพันธ์ฟุตบอลอาเซียนหรือ เอ เอฟ เอฟ แล้วก็แหล่งเงินทุนในประเทศค่ะ ซึ่งก็เป็นการกู้เงินระยะสั้นนะคะ ประมาณ หก เดือนถึง หนึ่ง ปีแบบไม่มีดอกเบี้ย เพื่อนำเงินเนี่ยมาหมุนเวียนใช้ในการจัดการแข่งขันไทยลีก และบริหารทีมชาติไทยค่ะ เช่นเดียวกันนะคะ กับเรื่องของวิดีโอช่วยตัดสินหรือ วี เอ อาร์ ที่มีค่าใช้จ่ายต่อแมตช์ประมาณ เจ็ดหมื่นแปดพัน บาท อาจจะต้องตัดออกไปก่อนในฤดูกาลนี้ค่ะ แต่ว่าถ้าสโมสรใดนะคะ พร้อมออกค่าใช้จ่ายตรงนี้เอง ทางสมาคมจะเป็นฝ่ายประสานงานให้ค่ะนอกจากนี้สภายังอนุมัติให้สมาคมจ่ายค่าตรวจโควิด สิบเก้า ให้กับนักกีฬาเจ้าหน้าที่จากทีมไทยลีก หนึ่งถึงสาม ทีมละไม่เกิน ห้าสิบ คน คาดว่ารวมกว่า สามพัน คนนะคะ คนละประมาณ ห้าร้อยถึงหกร้อย บาท โดยจะไปสำรวจดูวิธีการที่เหมาะสมและความสะดวกของแต่ละสโมสรต่อไปค่ะ ประเด็นนี้นะคะ ต้องติดตามกันต่อไปและเป็นประเด็นที่น่าสนใจมากๆค่ะ และที่สำคัญต้องส่งกำลังใจให้กับวงการลูกหนังไทยนะคะ ให้ผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปด้วยกันค่ะ